สวัสดีจ้าพี่น้อง มามื้อนี้มารีวิวของมื้อนี้ไปซื้อของของลดราคาพี่น้อง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กุ้งพี่น้อง อันนี้กุ้งสด ก็บ่รู้ว่ากุ้งสดกุ้งลายเสือพี่น้องตัวใหญ่ๆ กุ้งลายเสือ ลดราคาพี่น้อง กุ้งลายเสือ ไปพ้อพอดีพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ กิโล กิโลละ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดไปโล มันลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันเหลือซ้ำนี่ได้มาบ่ถึงกิโลซ้ำพี่น้อง ได้มา ยี่สิบสามไปโล หมูพี่น้อง หมูลดราคาห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามกิโลกว่านี่ บ่แพง ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อมาสามกิโลใหม่มาบาร์บีคิวไว้ทำมาเฮ็ด กับข้าวกับน้ำ ปลาหมึกกระดองพี่น้องซื้อมาไว้ บางที่อยาก อันนี้บ่ได้ลดราคาจากร้านไทย ไปร้านไทยบ่ลดราคา กุ้ง กุ้งแช่แข็ง กุ้งนี่แพงกว่ากุ้งสดพี่น้องบ่ลดราคา อันนี้อัน ยี่สิบเอ็ดยูโร แพง ร้าน กุ้งสดนี่ยังถูกกว่า เพราะมันลดราคาเนาะ ตะไคร้ ตีนไก่ ตีนไก่กับว่าลด อันของร้านไทยบ่ได้ลดราคาจ้ะ แต่ไปซื้อในห้างลดราคา อันนี้เนื้อเนาะพ่อใหญ่แล้วมักกินเนื้อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดยูโร สี่สิบเอ็ด มันลดราคายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ลดราคายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขนม ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แนวกินตอนเช้าว่าใหญ่ก็ลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช็อกโกแลต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งมากมักลดราคาฝ่าวแลนใส่พี่น้องห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ฟรี พวกของไทยบ่ลดดอกจ้าลดดีกับแพงแพง ก็ได้ช็อกโกแลตมาไว้กินราดขนมปังตอนเช้า หน่อไม้ มาไว้แต่แกง บางที่อยากซุปอยากนั่นวุ้นเส้น หัวหอม กระแตง นี่ล่ะพี่น้องของลดราคามื้อนี้ มันก็ดีได้ได้ของลดราคาดีกว่ามันเต็มราคาเนาะจ้ะเนาะ ซ้ำนี่ละจ้าบ๊ายบาย